สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบเจอกับเอมมี่กันแล้วเช่นเคยนะคะ วันนี้เนี่ยเอมมี่จะมาอัปเดตรถน่าใช้งานกันเลยนะคะเป็น Toyota Revo 2.4e นะคะเป็นเกียร์ออโต้ Prerunner ปี 2016 สีขาวคันนี้เลยนะคะ บอกเลยนะคะว่าราคาเนี่ยน่าดีงามมากๆเลยนะคะ ราคาถูกนะคะ ราคาเราขายอยู่ที่ 479,000 บาท ว้าวกันใช่ไหมล่ะคะนะคะบอกเลยว่ารุ่นนี้ผ่อนเพียงเดือนละ 8,000 บาทต่อเดือนนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ คันนี้นะคะไฟหน้านะคะเป็นไฟหน้า multi reflector นะคะกระจังหน้าโครเมียมนะคะขนาดใหญ่อยู่ตรงกลางเลยนะเป็นสัญลักษณ์ของ Toyota Revo เลยนะคะแล้วก็ไฟตัดหมอกให้ด้านล่างนะคะกระจังหน้าด้านล่างเป็นรังผึ้งสีดำนะคะ สีขาวเดิมแท้จากโรงงานแน่นอนค่ะคุณลูกค้าขานะคะ ราคาดีงามขนาดนี้ 479,000 บาท ไม่รีบมาจับจองนี่จะอยู่กันไหวเหรอนะคะ คันนี้นะคะเป็นล้อแม็กนะคะอลอยนะคะไม่มีการกินฟุตบาทแน่นอนนะคะพร้อมยางดันลอปนะคะปี 2020 ท้ายปี 2020 เลยวิ่งได้ยาวๆกันเลยทีเดียวนะคะ บันไดข้างสีดำนะคะซึ่งตัดกับตัวรถสีขาวค่อนข้างสวยงามกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ นี่เลยกระจกมองข้างนะคะ หุ้มด้วยกรอบโครเมียมแท้นะคะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ สวยงามนะคะ Toyota Revo สีขาวคันนี้นะสำหรับใครที่อยากมาลองขับอยากมาลองชมนะคะ ก็มาลองดูได้เลยนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์ของเรานะคะ เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ ไฟท้ายของเราเป็นไฟท้าย multi reflector เหมือนกันนะคะ multi reflector เหมือนกันนะคะ แล้วก็เป็นสัญลักษณ์ของโลโก้ตัวนี้เลยเป็น Hilux นะคะ Toyota Revo 2.4 รุ่น E นะคะ นะคันนี้นะกันชนท้ายเป็นโครเมียมนะคะ รับประกันเรื่องโครงสร้างเลยนะคะ ว่าไม่มีการชนหนักกับสีตัดแต่งเครื่องกรอไมล์มาเด็ดขาดรับประกันเรื่องโครงสร้างเลยนะคะ เรากล้าการันตีแน่นอนนะคะ ว่ารถทุกคันของเราคัดเกรด A แน่นอนนะคะ ของเรานะคะมีรถให้เลือกมากกว่า 400 คันเลยนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์ของเรานะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นโชว์รูมสาขา 2 ของเรานะคะ อยู่ติดริมถนนเสรีไทย เปิดทุกวัน 9 โมงเช้าถึง 5 โมงครึ่งนะคะ สวยงามนะคะสำหรับใครที่อยากมาลองขับนะคะ ก็มาได้เลยนะคะ ที่เพชรยนต์นะคะ เกียร์ออโต้ด้วยนะ คันนี้นะเป็น Toyota Revo 2.4e นะคะปี 16 เกียร์ออโต้นะคะ ราคา 479,000 บาท 479,000 บาทค่ะนะคะสำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจอยากมาลองชมลองขับนะคะ ก็มาได้เลยนะคะที่บริษัทเพชรยนต์ของเรานะคะเสรีไทยซอย 95 เปิดทุกวัน 9 โมงเช้าถึง 5 โมงครึ่งติดต่อมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์เอมี่เลย 0967252736 นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ